สาขาซีรีส์ยอดเยี่ยม มีผู้เข้าชิงรางวัลดังนี้
และรางวัลสาขาซีรีส์ยอดเยี่ยมได้แก่ เขมจิราต้องรอด เขมจิราเดอะซีรีส์ผลิตโดยมันดีเวิร์ก ยินดีด้วยครับ
กูเชื่อนะเว้ยว่าแม่งต้องมีทางเอาชนะไอ้คำสาปมันได้อะ
อลวกาทโยปิยะคะคังทาลปตังหิสวาสพเพยคา
มีพบก็ต้องมีจาก
อย่าไม่ยอมแพ้ดิวะไอ้เขม
มึงนี่มันแสหาเรื่องนะ
มึงต่างหากที่มาหาเรื่องกู เธอมาขอให้ฉันช่วยมาอยู่ที่เรือนฉัน ก็นับว่าเป็นคน
ยินดีด้วยค่ะ ซีรีส์ยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะเขมจิราต้องรอดนั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ ได้อีกแล้วนะคะนี่คือรางวัลใหญ่เลยนะคะซีรีส์ยอดเยี่ยมค่ะ
ครับผมก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าทุกเรื่องที่เข้าชิงนะครับ ก็ยอดเยี่ยมทุกเรื่องเช่นกันนะครับสำหรับเขมจิราต้องรอดก็คิดว่ารางวัลนี้ทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนน่าจะดีใจมากๆ เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นรางวัลที่เป็นส่วนรวมของทุกฝ่ายนะครับ ที่เราได้ตั้งใจ ผลิตผลงานชิ้นนี้มาร่วมกันนะครับ จริงๆ ส่วนตัวก็อยากจะขอบคุณนะครับพี่เด่นผู้กำกับนะครับรอนนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกฝ่ายศิลปินทุกท่าน แล้วก็ แฟนๆทุกคนนะครับ ที่แบบส่งพลังงานดีๆ แล้วก็ตั้งใจผลิตผลงานชิ้นนี้ครับ ก็ขออนุญาตให้นักแสดงกล่าวขอบคุณนะครับ
ครับก็ อันดับแรกนะครับ namping ขอเป็นตัวแทนทีมนักแสดงแล้วก็ทีมเบื้องหลังนะครับ ขอบคุณโอกาสจากพี่ออปชั่นนะครับจากค่ายดูมันดิที่ ให้เขมจิรามาเป็น ของขวัญชิ้นพิเศษชิ้นนี้นะครับสำหรับพวกเราทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่เด่นพี่รอนนะครับ ทีมงานหลังบ้านทุกคนในกองเลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่ช่วยกันสร้างผลงานดีๆแบบนี้ออกมานะครับ ก็อยากจะบอกว่าจริงๆ อยากแชร์รางวัลนี้ร่วมกับผู้เข้าชิงทุกคนที่เข้าชิงในสาขานี้เลยครับ เพราะว่ารู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ประเทศไทยของเราได้ผลักดันการผลิตซีรีส์ BL Series ไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะว่าในทุกๆเรื่องคือมีคุณภาพ มี potential ของตัวเอง มีจุดแข็งของตัวเองที่ตอนนี้เราพูดได้เลยว่าเราไม่น้อยหน้าประเทศไหนเลยในโลกที่ส่งออกแล้วก็ผลิตBL Series ออกไปขนาดนี้นะครับ ส่วนเขมจิราต้องรอดนะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนอีกครั้งว่านอกจากที่เราจะให้ความบันเทิง namping มองว่าเขมจิราต้องรอดกำลัง มอบโอกาสให้กับเรื่องของไทย culture วัฒนธรรมอีสานต่างๆ ที่มันกำลังจะขยับเข้ามาใกล้นะครับ ความเป็น pop culture มากขึ้น ความเป็น culture ที่มันอยู่ใน mainstream มากขึ้น เราดีใจในส่วนนี้มากที่หลายๆ คนร้องเพลงอีสานกันได้ง่ายขึ้น หลายๆ คนเสพสื่ออีสานกันได้ง่ายขึ้น หรือเข้าใจในวัฒนธรรม เข้าใจในลายผ้าของคนอุบล ที่เราสวมใส่ทุกครั้งที่มีการรับชมร่วมกัน อะไรง่าย ๆ แบบนี้มันกำลังแทรกซึมเข้าไปในหัวใจของทุกคนแน่นอน อย่างน้อยว่า ถ้าวันนี้มันผ่านตาผ่านฟีดของคุณ นั่นก็คือถือว่าเขมจิราต้องรอดได้ทำหน้าที่ของมันอย่างดีนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มากๆเลยครับ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ